เอ็ม คิว
ไม่ใช่
อะไรวะ
แข่งทายศัพท์และชื่อ tool cool ๆของชาว ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย
เครื่องมือ Open Source ที่ช่วยจำลองสภาพแวดล้อมในการรัน Service หรือเซิร์ฟเวอร์ตามหลักการสร้างคอนเทนเนอร์
Docker ค่ะ
ซอฟต์แวร์ที่ช่วย Automate Deploy Manage และ Scale Application ที่เป็นรูปแบบคอนเทนเนอร์
Kubernetes ค่ะ
เครื่องมือที่ใช้ Monitoring เพื่อรวบรวม Metrics จากระบบและแอปพลิเคชันต่างๆ
Elastic
ไม่ใช่อะ
Grafana
Prometheus ค่ะ
ถูกต้อง รูปแบบการให้บริการที่ช่วยให้เราสามารถโพสต์เว็บไซต์ของตนเองไว้บนโลกออนไลน์ได้
อะไรอ่ะ Automation ไม่รู้
ไม่ใช่
Web server ครับผม
ถูกต้อง เทคนิคที่ใช้การเขียนโค้ดเพื่อติดตั้งและบริหารจัดการ Infrastructure แบบอัตโนมัติ
YAML
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใกล้เคียง Infra as Code
หลักการกระจายโหลดงานเพื่อให้ระบบสามารถรองรับปริมาณงานได้มากขึ้นกว่าเดิม
Load balance ครับ
ถูกต้องเก่งนะ การออกแบบระบบให้มีความเสถียรสูง และพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาโดยไม่ล่ม
ดี ซี ดี อาร์
ไม่ใช่
High Availability
ถูกต้อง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 
ถ้าถูกเหรอ
รูปแบบการกระจายโหลดตาม request ของ user แบบวนไปเรื่อยๆตามคิว
เอ็ม คิว
ไม่ใช่
Round robin
ถูกนะ ของง่ายเครื่องมือสร้าง visualization สำหรับทำ dashboard ใช้ดึง data source หลาย ๆ ประเภทจากหลายที่ได้
Grafana
ถูกต้อง ระยะเวลาที่ไม่สามารถให้บริการแก่ผู้ใช้งานได้ give up แล้วเหรอ
Downtime
ถูกต้อง
เพื่อนๆรู้จักคำศัพท์อันไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะ
แล้วถ้าอยากอัปเดตคลังศัพท์สาย tech สนุกๆ แบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์กด follow KBTG ไว้เลยค่ะ